เบาปะเบา
เบาไป
ถ้าเกิดทรูพาน้องๆมาจากคอนเสิร์ตมีใครจะไปไหมพี่ถามเสียงมันไม่ดังพอ เจมส์จัดไปลูก
ครับเอ่อถ้าเกิดทรูจัดคอนเสิร์ตของเราสองคน ทุกคนจะไปกันไหมครับ
เออต้องแบบนี้ ครับผม
เฮ้ยผมเขินไม่ได้ครับผม
ครับผม
ครับผมอ่ะ
เขาบอกว่าไปกันนะครับผมครับผม
เขาบอกว่าไปกัน
วันนี้ดูเก่งๆไงไม่รู้นะ ขอข้ามไปฝั่งของคุณโรจน์และคุณฉัตรชนกันบ้างนะครับ ว่าพอเห็นน้องๆ ทั้งสองคนนี้เป็นตัวแทนของ Gen Z ตอบโจทย์เลยไหมครับ
เหมาะที่สุดนะคะทั้งไลฟ์สไตล์เนาะความเป็นตัวของตัวเองนะคะ ถือว่าน้องเป็นตัวแทนแล้วก็เป็น inspiration ให้กับคนรุ่นใหม่จริง ๆ ค่ะ เหมาะที่สุดแล้ว
ครับผมคุณโรจน์ล่ะครับ
ครับก็จริงๆเราเราเห็นน้องสองคนนี้คือเป็นเป็นตัวแทนของ Gen Z ที่ที่เราตั้งใจเลยนะครับ ที่จะออกแบบแพ็กเกจมาเพื่อตอบสนองคนรุ่นใหม่แบบน้องสองคนนี้แหละครับ
คือเมื่อกี้เราเห็นการเปิดตัว TVC ที่นี่ที่แรก อยากให้เล่าประสบการณ์หน่อยว่าวันนั้นเป็นยังไงบ้างครับ ตอนที่พวกคุณสองคนได้ไปถ่ายทำ
โอ้วันวันนั้นสนุกมากครับผมก็ได้ได้ลองหลาย ๆ ชุดครับผมแล้วก็เป็นลุคใหม่ๆอย่างเงี้ยอย่างโฟร์ทก็จะเป็นหัวสีเทาอย่างผมก็จะเป็นแบบลองกรีดแบบมีอ่าสติกเกอร์ตรงตาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะได้ลองลุคใหม่ ๆ กันเยอะครับผมแล้วก็สนุกมากๆที่รู้สึกว่าเออก่อนที่เราจะได้มาทำ TVC เนี้ยอ่าทางทรูครับผมจะมีประชุมครับผมว่าเอ่อพวกเราอ่าเป็น Gen Z แบบไหนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วเราก็พูดถึงความ character ของเราว่า character ของเราเนี่ยมีเป็นแบบไหนบ้างเป็นคนร่าเริงเป็นคนแบบเออเป็น introvert หรือเป็น extrovert ก็เขาจะพยายามทำ TVC ให้เป็นตัวเรามากที่สุดครับผม
แล้วออกมาเป็นยังไงบ้าง เป็นตัวเองไหมโฟร์ท
ใช่ครับก็เป็นตัวเองเลยครับเขาก็จะถามทุกอย่างเลยเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ครับแล้วก็การแต่งตัวอย่างที่อ่าเห็นไปใน TVC อะไรเงี้ยก็จะเป็นการแต่งตัวที่เออเราเราไม่ค่อยจะแต่งแบบนี้อะไรเงี้ยก็เลยได้ลองอะไรใหม่ๆเพราะว่ามันเป็นสไตล์ Gen Z อะไรเงี้ยแล้วก็คือเขาจะบอกว่าเขาจะถามว่าเออกิจกรรมที่พวกเราสองคนชอบทำหรือว่าอะไรต่างๆที่พวกเราชอบทำในกิจวัตรประจำวันอะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะแตกต่างกันมาก แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันเลยก็คือการการเป็นอิสระในการเลือกในทำสิ่งที่ที่ที่ชอบอะไรเงี้ยก็ชูก็ตอบโจทย์ตรงนี้ครับ
อืม
แล้วก็
ครับ
ทำมาแล้วก็เล่าเรื่องราวผ่านตัว TVC ครับ ก็จะออกมาเป็นแบบที่ทุกคนเห็นเลยครับ
ออกมาถูกใจเลย
ใช่ครับถูกใจมากครับ
ครับผมมี moment ไหนในตอนถ่ายทำที่แบบมันสนุกสนานเฮฮาไหมฮะเล่าให้ฟังหน่อย
ที่จริงอ่าที่จะเห็น TVC มันมีหลายตัวมาก
ใช่ใช่ใช่
แต่ละตัวแต่ละตัวก็จะมี character ของตัวเอง แล้วมันก็จะตลกบ้างแล้วก็น่ารักบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เราติดตามว่าเออมันมี TVC แบบไหนบ้างครับ
คุณมีไปเป็นแบบเป็นร็อกเกอร์กันด้วยเป็นอะไรแบบนี้กันด้วย
ใช่ใช่ครับ
อ่าเท่มากเท่มาก
จะมีเดี๋ยวเดี๋ยวมีเล่นเล่น
นี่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 ฝั่งนี้นะ
ใช่อันนี้ก็จะมีแล้วก็จะมีเล่นฟุตบอลที่นี่นี่นี่ก็จะอันนี้น่าจะ อันนี้เต้นอันนี้เล่นฟุตบอลนี่นี่
อ่าโอเคนะ
นี่ อันนี้จะเห็นไม่ใช่ AI ทำนะครับผมนี่คือผมทำเองนะเลี้ยงฟุตบอลไว้บนหัวเนี่ยนี่
เฮ้ยแต่ผมได้ยินว่าคุณเตะบอลเก่งจริงวะ
อ๋อ ก็ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าถ้านับเป็นแบบว่าในโรงเรียนผมผมคือที่หนึ่งครับพี่
อ๋อ นี่คือไม่ขนาดนั้นแล้วเนาะ
คุณรู้ว่าทรูมีทีมฟุตบอล
ไม่ขนาด
เฮ้ยจริงเหรอครับ
รู้จักแบงคอกยูไนเต็ดไหมครับ
อ๋อเหรอครับอ๋อจะจะชวนผมไปเล่นแบบ
ก็ไม่รู้แต่แต่อันนั้นคือทำจริงใช่ปะ
ใช่ใช่ครับนี่ครับจริง
ไม่มีเชือกดึงอยู่นะ
ไม่มีครับผม
ใช่ปะ
ใช่ไม่มีเลยอันนี้ที่เห็นผมเลี้ยงบอลเนี่ยไม่ใช่อ่าผมจริง
ไม่ใช่ CG นะ เป็นเป็นตัวจริงๆ
เออ
ใช่
เป็นตัวจริง
เพราะฉะนั้นเรามีลูกบอลมาให้น้องโป๊ทำให้ดูวันนี้ด้วยนะ
ไม่ไม่น่ามีครับวันนี้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำให้ดู
อ๋อครับครับครับไม่มีนะครับไม่มีนะครับ
ใช่ครับผม
อ่าโอเค แล้วเราพูดถึง U Club กันไปด้วย
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคุณยังอยู่ในแก๊ง U Club ได้อยู่
ใช่ครับ จะบอกว่า
เล่าให้ฟังหน่อยประสบการณ์
U Club ก็คือจะบอกว่าอยู่กับ U ดีกว่าอยู่แล้วครับ เพราะว่า U Club เป็นที่ที่รวมสิทธิพิเศษมากมายเลยครับ ที่ตอบสนองกับไลฟ์สไตล์ของชาว Gen Z อย่างพวกเรานะครับ7ถึง24 ปีครับไม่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 ต้องเป็น7ถึง24 ปี คือทุกทุกรุ่นดีกว่า
ถ้าเกิดใจเรายังเป็น Gen Z อยู่
ใช่
เราก็สามารถเป็น Gen Z ได้
ใช่ครับผมก็เหมาะไม่ว่าอยู่อยากทำอะไรครับ อยากเป็นอะไรอยู่ True ก็จะจัดให้หมดครับ
อ่าเป็นมากเจมส์ฮะ
ครับผม
คุณยังอยู่ใน range นี้อยู่ใจยัง
ใช่ครับ
ครับผม
ใจยัง Gen Z อยู่ครับผม
ครับ
แต่ไม่ว่าพวกคุณอยู่ Gen ไหนกัน ผมก็เชื่อมั่นว่ายังมีความเอ่อวัยเยาว์และความเป็น Gen Z อยู่ในเอ่อร่างกายของคุณอยู่
มีความเด็กอยู่ในหัวใจ
ใช่ใช่
เมื่อกี้ผมคุยกับแฟนๆไปบอกว่าคุณเนี่ยมีโอกาสได้ไลฟ์บ่อยๆอ่าอยากให้เล่าประสบการณ์การใช้
ครับผม
True d t a c ให้ฟังหน่อย
โอ้ สุดยอดมากครับผมอ่าเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยผมก็ได้อ่า True 5G My Plan มาใช่ไหมครับผม
ครับ
เราก็สามารถเลือกได้หมดเลยว่าเอ่อเราจะเอาเน็ตเท่าไหร่ เอานู่นนี่โทรเป็นยังไงไลฟ์สไตล์เราเหมาะกับตรงไหนครับผมก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอิสระกับตัวเรามากๆ แล้วก็ด้วยความที่ตัวผมเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เน็ตเยอะ แล้วก็ช่วงนี้ผมชอบเล่นเกมก็จะมีมีเกมเข้ามาด้วยนิดนึงครับผม ใช่แล้วก็ผมได้ยินมาว่ามีสิทธิพิเศษด้วย
ใช่
สำหรับอ่าเด็กนักเรียนแล้วก็เอ่อผู้ใหญ่ที่มีอายุสูงกว่า 55 ปีขึ้นไปได้ลด 10%
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่แต่ว่านั่นแหละอยากให้ทุกคนลองมาเป็นครอบครัวกับ True d t a c ดูครับผม
คือจะบอกนะครับว่าถ้าเกิดคุณเล่นเกมแบบเนี้ยเน็ตช้าเนี่ยมันขัดใจ
ไม่ได้มาขัดใจมันแหลก
อันนี้เป็นยังไงเพลินเลยลื่นปื้นลื่นปื้น
ลื่นปืนลื่นปืนครับผมผมเคยไปไลฟ์ที่ทะเลทุกคนน่าจะเห็นอยู่ไลฟ์ที่ทะเลยังยังยังใช้ได้ลื่นปืนลื่นปืน
อ่า บนรถต้องรถตู้ก็สบาย
สบาย
ยาวๆครับผม
สบาย โอ้ ครับผม
อ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ session ในตอนนี้นะครับ ก็เชื่อว่าแฟนๆ น่าจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของทั้งสองคนกันมากยิ่งขึ้นกันด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้ไหนๆมาเป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์แล้ว เราก็มีของที่ระลึกกลับบ้านกันให้ทั้งสองคนกันด้วย
ว้าว
อ่าเราจะมีดอกไม้นะครับจาก
ได้เลยครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ทางท่านผู้บริหารนะครับมอบให้กับน้องๆทั้งสองคนกันด้วยนะครับเรียนแต่ผมเห็นตอนที่คุณแบบอยู่บ้านนอนซมเนี่ย
ครับผม
อ่าคนข้างๆเขาก็เที่ยวเล่นสนุกสนาน
อ่าพักผ่อนครับพักผ่อนเป็นอิสระสไตล์ใช้ชีวิต
เป็นเป็น Gen Z ครับ
เอามาเจนซี
ใช่ใช่ใช้ชีวิต Gen Z หน่อยครับผม
คุณมีดูแลเขาไงบ้างไหมแบบเฮ้ยเพื่อนป่วยเฮ้ยหายไวนะ get well soon bro จบ
เอาผมได้มีส่งดอกไม้ไปให้ครับผม
อ่า
อ่าเอ่อบอกว่าหายไวๆนะอะไรอย่างเงี้ยดอกไม้อาจจะช่วยไม่ได้แต่ว่าเออก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้ละกันว่าเออขอให้หายไวๆนะครับผม
ครับผม ตอนนี้ก็เลยหายดีแล้ว
หายดีแล้วครับหายดี
เพราะฉะนั้นเกมแรกของเรานะครับ
เกมแรกของเราคืออะไรครับ
อ่ะ หายดีเพราะดอกไม้ผมนี่แหละผมบอกเลย
จริงนะ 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 คุณหายดีเพราะดอกไม้เขาจริงๆไหม
ครับผมก็ดีดีใจที่เออได้รับกำลังใจใช่
ไม่ไม่สรุปว่าหายดีเพราะดอกไม้เขาไหม
อ่า
นี่ขยี้ให้แล้วนะ
ถ้าผมบอกว่าหายดีผลออกมามันก็จะแปลกใช่ไหมเพราะว่า
โอ้โห หมอไม่น่าเชื่อถือเลยนะทั้งนั้น
ใช่เพราะว่าให้ยาเยอะมากครับ เพราะว่าสายน้ำเกลือนี่คือให้ยาสามวันติดเลยเออ
ครับผม อ่า
ให้ให้ให้แต่ก็ดีใจที่เออเขาส่งกำลังใจมาให้ครับผมใช่
ครับผม
ครับผม
อ๋อประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ
happy ไม่เป็นหนุ่มสาววายแล้วป่ะเนี่ย
เฮ้ย
เป็นป่ะเนี่ย
บ้า ไม่หรอกแก
แต่
เออ
ไม่คือนอกเรื่องนิดนึงพี่อ่ะคือเข้ามาเดินมาหล่อมาก
อ่ะผม โอ้ไม่ไม่
แล้วผมจำได้ว่าพี่เคยเล่น MV ของพี่โอมค็อกเทลไหม
โอ้โหใช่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 
ใช่ไหม ใช่ป่ะ หล่อมากเป็นพระเอกเขาเป็นพระเอก
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
MV ด้วยนะเนี่ยหล่อมาก
ครับผม ก็เราไปเข้าเรื่องเราต่อดีกว่าครับผม
ได้เลยพี่ ได้เลยได้
เอออวยกันไปอวยกันมา
ครับผมอ่ะเกมแรกของเรานะครับมีชื่อว่า
ครับผม
Lucky Pick You ก็คือเดี๋ยวผมจะมีเป็นแผ่นโจทย์ 10 แผ่นนะครับ แล้วแต่ละแผ่นจะให้เวลา1นาที ให้น้องพอเปิดออกมาปุ๊บ คุณต้องทำตามคำสั่งนั้น
ครับ
อ่าอ่าขอโจทย์ได้เลยฮะ
เหมือนไม่ใช่เกม เหมือนเป็นคำศัพท์มันเป็นคำศัพท์
เอางี้
โอเคครับ
สลับ สลับกันเลือก
โอเคได้
สลับกันเลือกแต่หยิบปุ๊บต้องทำทั้งคู่
ได้
อ่าโอเค
ทุกคนครับเราเรามีสิบเกม มีสิบข้อ โอเคไหมมันจะนานไปไหมยี่สิบก็ได้เหรอ สงสารน้องอ่ะเดี๋ยวพี่อ่านให้ ทุกคนครับ อันนี้เราอ่านว่า ขอท่าที่คิดว่า
คิดว่า
เซ็กซี่มากที่สุด
โอ้โห ตายแล้ว
อ่ะให้ช่วยกันคิดก่อน
พอดีเป็น พอดีเป็นคนคิ้วๆนะสิครับ
เอ้ย
ท่าไหนดี
ท่าไหนดีเซ็กซี่
จี้
ท่าเซ็กซี่
มีจับเวลานะสามสิบวินาทีหกสิบวินาทีทุกคนนะ
เป็นไงวะ ท่าเซ็กซี่เอาพร้อมไหมพร้อมคุณพร้อมเหรอหนึ่งสองสาม
เออ
นี่
อันนี้เบาๆเซ็กซี่เบา
นี่
แป๊บนึงฝั่งนี้บอกฝั่งนี้ไม่เห็น
เป็นการกัดปาก
ฝั่งนี้ไม่เห็น
ๆเซ็กซี่
เออ
เฮ้ยคนลุกเลย
แล้วแล้วฝั่งนู้นจะยอมได้ยังไง ฝั่งนู้นจะยอมได้ยังไง
เออเรียกว่าเซ็กซี่เซ็กซี่ขี้เล่นพี่ใจ
เออ
คือท่าเนี่ย ว่าเซ็กซี่แล้ว
อ่า
หรอนี่ท่านี้เซ็กซี่แล้ว
ชอบชอบชอบจริตมาก
จริต
ท่าท่าท่านี่คือเซ็กซี่แต่แต่จริตตาที่เมื่อกี้คือได้มาก
เอาล่ะครับเอาเมื่อกี้ยังไม่สุดนะพี่ใช่
เออ ยังเหรองั้นขอแรงๆรอบหนึ่งได้ไหม
โอ้ย สุดแล้ว
เห็นน้องชงมาพี่ก็เลยแบบเออให้ต่อไปอ่ะข้อต่อไปขอแรงกว่านี้
สุดแล้วเอาข้อต่อไปดีกว่า เก็บไว้ข้อต่อไป อ่า
โอเค
มาข้อต่อมาฮะ เจมส์ฮะเจมีไนน์ให้คุณอ่านโจทย์เองดีกว่า
ขอท่าประจำตัวของแต่ละคนตามสไตล์ยูที่แฟนๆ จะกรี๊ดที่สุด
อ่า
ท่าประจำตัวเหรอผมผมมีอยู่ไม่กี่ท่าหรอก อ่ะ
ภาพประจำตัว โอเค
โอเค
พี่ดอกแล้ว
มาหนึ่งสองสาม
มันเป็นยูยังไงเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อย
อะไรครับ
มันมีความเป็นยูยังไงบ้าง
เมื่อกี้เขาบอกเขาเป็นคนคิ้วๆไง
ใช่ ผมเป็นคนคิ้วๆไงแต่ช่วงนี้คือผมมีแก้มนิดนึง
ครับ
แล้วเขา
อันนี้มีแล้วเหรอ
ใช่เขาเขาชอบเอายิ้มผมเนี่ยไปแปะเทียบกับขนมปัง
อ่
อ่า
เออ ใช่แก้มเหมือนขนมปังเลย
า นี่
นะใช่มันมีขนมปังอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
มีแก้มนะ ตอนนี้นอกจากแก้มแล้วเนี่ย มีกล้ามด้วยนะ
ก็
แน่นมาก
ก็ไม่ได้มีเท่าไหร่นะพี่
นี่อกไก่ที่กินมา
คุ้มแล้ว
อกไก่ที่กินมา
นี่คือเหตุผลที่ขอใส่เสื้อตัวนี้มาวันนี้
พี่ยง ใช่ครับ
เพราะอยากจะโชว์สายน้ำเกลือ
ใช่ใช่รอยน้ำเกลือที่เพิ่งฉีดมาเลย
ครับ
เอาโอเคมาข้อต่อมาฮะ
ครับ
โพสต์ครับ เรามี 60 วินาทีให้คุณโพสต์กันนะครับอ่ะคุณอ่านเลย
ขอถ้าส่งความรักให้ด้อมคุณหนู อ่า
ส่งความรักให้ด้อมคุณหนูทำยังไงดี
อ่า โอเค
เอางี้ผมมีโจทย์เพิ่ม เพิ่งคิดได้เมื่อกี้
เอาละ
โอ้โอเค
ให้ต่างคนต่างคิด
ครับผม
แล้วนับหนึ่งสองสามแล้วทำพร้อมกัน
อ๋อโอเค
ได้ปะได้ปะ
โอเค
ได้เอามันจะตรงกันหรือเปล่าเนาะ
อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พร้อมนะหนึ่งสองสามฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ขอสามร้อยหกสิบองศาเลยได้ไหมโชว์โชว์แฟนๆหน่อยอ่า ด้านบนบอกว่าไม่เห็นเลย ด้านบนบอกไม่เห็นเลย ด้านบน ด้านบน
อ่า
Very good
เมื่อกี้พี่เตรียมไว้บอกว่าถ้าเกิดให้หันไปมองด้านบนเขาจะซื้อน้ำเลี้ยงพี่สามแก้ว
จริงไหมครับเนี่ย
เอา
จริง ๆ
ซื้อเผื่อผมสักแก้วได้ไหมครับ
เอามาก็ต่อมาฮะ
อ่าข้อต่อมา อ่าเจมส์เลือก
เจมส์ฮะ
ทำท่างอเพื่อให้อีกคนขาหายงอน พี่คิดว่าต้องหายงอนแน่
อ่า
อ่าคือ
ๆท่างอ
คือให้งอใช่ไหม
ห้างอ
งององอ เอานะสามสองหนึ่ง
โอ้
อันนี้คืองอใช่ไหมหรือแกล้งแกล้งให้ขำ
ใช่ ชื่อชื่อเพลงเขาชื่อง้อไงครับ
อ่า
ใช่ ถ้าไม่รักจะไม่ง้อ
อื
อ่า
ม
เออ
แล้วแล้วแล้วถือว่ารักไหม
อะไรอ๋อเป็นเนื้อเพลงครับ
ใช่ใช่แล้วแล้วรักไหม
ลองไปฟังในเพลงดู
ครับผมโอเคไหมข้อต่อมาฮะ
โอเค
แผ่นป้ายเราเยอะเหลือเกินนะฮะเลือกท่าโพสที่คิดว่าหล่อที่สุด
อ๋อ อันนี้ไม่ต้องโพสต์ได้ไหมครับ พอดีว่ามันมันอยู่ใน
มันอยู่ในหัวจิตหัวใจ
มันอยู่ใน DNA อยู่แล้ว
โอ้โหดีในความหล่อพ่อแม่ให้มาเยอะ
อ่าใช่ครับ
หมายถึงความหล่อ
เออความน่ารัก
เฮ้ยเอามามามาพร้อมแล้วนะฮะสามสองหนึ่งอุ้ยท่าเดียวกันด้วยอะใจตรงกันไม่ไหว เอาฝั่งซ้ายหน่อยฝั่งซ้ายหน่อย เอาฝั่งขวาฝั่งขวา โอเค ขอบคุณครับเอาต่อเนื่องกันเลยฮะ ต่อไปตาใครเอ่ย
อ่าตาเจมส์
อะครับผม แข่งส่งสายตาให้กัน
แข่ง
ใครกระพริบตาก่อน
โอเค
ใครใครกระพริบตาก่อน คนนั้นแพ้เหรอฮะ
มา
ผมอยากได้แบบช็อตเหมือนตอนช็อตปิด TVC เมื่อกี้ได้ปะ
ได้
ใครอยู่ฝั่งไหนอะ
ผมอยู่ฝั่งอยู่ฝั่งโน้น
นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมเจมส์ต้องอยู่ฝั่งนี้ปะ
ส่งสายตาให้กัน ใครกระพริบตาก่อนแพ้มา
หนึ่งสองสาม
มันมองไม่เห็นมั้งมันไกลไปเนาะมันต้องใกล้อีกหน่อยไหมมันต้องใกล้อีกนิดนึงใช่ไหม
เฮ้ยพร้อมกันแล้ว
แพ้ทั้งคู่พร้อมกันเลย
พร้อมกันเลยอะ
พร้อมกันเลย
โอ้โหเสมอกันเลยเนี่ย
อะไร
อ๋อไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็น
อะขอขอฝั่งนี้อีกทีหนึ่ง
อะเขาฝั่งนี้อีกทีหนึ่งอะ
โอ้ต้องทุกฝั่งเลยมั้งหนึ่งสองสาม
อะไรนะ
ใกล้กว่านี้เหรอ
ฮะ
อะขอให้ให้ใกล้อีกแค่ก้าวเดียว คุณคุณอย่าเดินใกล้กันเกินก้าวหนึ่งนะให้แค่ก้าวเดียวนะ
หนึ่งสองสาม
เอาแล้วเอาแล้วฟอสฟอสไหวป่ะฟอสฟอสไม่ไหวเอาเสียงปรบมือให้กับทั้งคู่ด้วยฮะ
ครับ
โอเค
เมื่อกี้เจมส์อ่านให้ฟังว่ามันมันแสบตามากเหมือนกันนะ
โอ้โห จริง นี่ขนาดแสบตาเนี่ยแต่ว่าไม่ไม่อ่านละสายตาจากคุณได้
เอ้ ย เอ้ยเฮ้ย
เออเนี่ยครับ
พี่ก็สามสิบกว่าแล้วนะ
อ่ะ
Gen Z ตอนนี้เขายังเล่นมุกประมาณนี้อยู่ใช่ไหม
ก็ไม่ค่อยนะ
พี่จะรู้สึกว่าเออพี่สามารถไปเล่นได้บ้าง
เล่นได้เลย
เล่นได้นะ
เล่นได้เลย
โอเค โอเคโอเค
ในเมื่อเรามั่นใจเราเออเราเราก็สามารถทำได้ครับ
ครับโค้ชพูดอะไรฮะเมื่อกี้
ครับผม
อ๋อเปล่า ผมกำลังตกใจว่า
ว่า
พี่ดูไม่ถึงสามสิบเลย
เล่น
เอาพี่ถึงสามสิบแล้วเนี่ย
อยากกินอะไรอ่ะ
อุ้ยได้
พูดจริงๆนะเนี่ย
ได้หมดเลย
เดี๋ยวเขามีอาหารเยอะมาก เดี๋ยวจบงานเดี๋ยวพี่พาไปกิน
เอาอีก
สมัครแพ็คทูให้แฟนๆดีกว่า
ได้เลย
นี่
ได้เลย ผู้บริหารอยู่ข้างหน้าฮะ เอามาต่อเนื่องครับ
ครับผม
ไม่หมดสักทีนะเหลืออีกสี่อันเลย
อ่ะเลือกเลย
มา
อ่ะ
เลือกเลย
ทำท่าชาร์จพลังให้กันและกัน เฮ้ย true true ดีแท็เขารู้เยอะนะเนี่ย รู้เยอะซะแล้ว
ชาร์จพลังแบบไหน
คนเขียนสคริปต์เขาเป็นแบบเป็นแฟนๆพวกคุณ
แบบในคอนเสิร์ต อ๋อ
มีใครได้ไปดูคอนเสิร์ตไหมครับผม โอ้ไป
ลืมแล้วอ่ะ พอดีเข้าโรงพยาบาลแล้วลืม ลืม โอเคมาชาร์จพลัง
อ่ะ มา
พร้อมนะสามสองหนึ่งด้านบนบอกว่าไม่เห็นเลยอ่ะ ด้านบนบอกไม่เห็นเลย
แป๊บนะ ถ้าข้างบนไม่เห็น ผมต้องนอนทำเหรอ อ่าแต่เมื่อกี้จะเป็นอ่าถ้าใช้พลังในคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตจะเป็นธีม AI ครับผม แล้วเป็น feel เอ่อ recharge อะไรอย่างงี้ใช่มาชาร์จพลัง
ครับผม น่ารักน่ารักน่ารักไหมเก่งไหมเก่งไหม
อ๋อเก่ง
เก่งไหมเก่งไหม
เก่งเลยเหรอ
อ่าผมชอบเวลาเจอแฟนคลับพวกคุณแม่
ทำแค่นี้เลย ใช่ครับ
ชงปุ๊บเล่นชงปุ๊บตบตลอด
ครับผม
น่ารักน่ารักน่ารักนะอ่ะมาข้อต่อมาฮะ เชิญ
มีม TikTok ที่กำลังอิน
เฮ้ย ตอนนี้มันมีอันนั้นอ่ะ ไอไอเต้นขาเดียวอ่ะ
อ๋อ
เออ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 
ยังไงพี่
อันนี้ใช่ไหมผมดูอยู่
เออเออเออได้ปะ อธิบายงั้นแล้ว
คืออะไรอ่ะเอาไหว้ต้องไหว้ก่อนใช่ไหม
เธอไม่ธรรมดามาสุปักก็แต่ผู้ชาย
เออได้ปะได้ปะได้ปะ
อ่ะ
ได้ปะ
อะไรนะ
งั้น
อาชาชา
ฉันที่ธรรมดา
จริงเหรอมันเป็นอย่างนี้จริงเหรอ
เออมันต้องแบบมาถึงปุ๊บมันต้อง
ใช่
เอา
ไหว้ก่อนไหว้แล้วก็แบบ
สวัสดีครับ
เพลงที่กำลังอิน โอ้ no OMG
มีไหมมีไหม
เอ่อ เพลงที่กำลังอิน ตอนนี้คุณอินเพลงอะไรอยู่
เอ่อเพลง Bad Shorty
ใช่เฮ้ยเอาจริงผมก็ชอบเพลงนี้ เดี๋ยวผมเต้นเพลงนี้ให้คุณเลยอ่ะมา
Oh my lady, she move her body, move her body.
Nobody
A lot of the reality make me crazy.
แฟนๆร้องร้องมา
พี่จำได้ไม่มีแค่นี้พอยังพอทำไม Oh my lady she move her body
She move her body.
her body She move her pussy
โอเคเอาสุดท้าย
ครับผม
น่ารักน่ารักน่ารักอ่ะเอาสุดท้าย
น่ารักไม่พูดจริงป่ะเนี่ยว่าน่ารัก
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมบอกว่าคุณน่ารักดี พูดพร้อมกันว่า MyPlanwithYOU อยู่กับ True ดีกว่าพร้อมท่าที่อบอุ่น ดูเชิญชวนมาเป็นครอบครัว True d t a c ด้วยกัน
โอเค
อะไรนะครับ
My Plan with You อยู่กับ True ดีกว่า
อยู่กับยู
โอเค
โอเค
มา
My plan
and with you
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมกันพร้อมกันพร้อมกัน
โอเค
เดี๋ยวพี่นับให้สามสองหนึ่ง
My plan with you
My plan with you มาอยู่กับ True ดีกว่า
อยู่กับ True ดีกว่า
ชวนชวนฝั่งนู้นมาข้างบนหน่อยไป
My plan with you อยู่กับ True ดีกว่า
My plan with you มาอยู่กับ True ดีกว่า
ฝั่งนี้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 
My
ฝั่งนี้
My plan with you มาอยู่กับ
plan with you อยู่กับ True ดีกว่า
อ่า
อ้าวขอเสียงปรบมือ
Oh yeah
เกมแรกผ่านไปเพิ่งจบเกมแรกเองนะ
อันนี้เพิ่งเกมแรกเหรอ โอเคได้ ผมโอเคดีเลย
ไปเกมสองดีกว่า
เกมสองผมก็พร้อมครับ
อ่า
ครับผมเกมสองนะฮะ
ย่า
มีชื่อว่า Mute and Match
มิว
Mute and Match
อ่ะฮะ
ก็คือคุณต้องทายคำจากสิ่งที่เขาพูด
ครับ ได้เลย
อ่านปากเขาคุณจะต้องใส่หูฟังเอาไว้
อ่านปาก อ่า
มี 10คำนะครับ มี 3 นาทีแต่ละฝ่ายก็จะต้องมาดูว่าใครจะได้คำตอบได้มากกว่ากัน
ได้เลยได้เลย ได้เลย
ถามว่าชนะได้อะไร
ไม่ได้อะไรหรอก
ไม่ได้อะไร
ได้ความภูมิใจ
ได้ความสะใจ
นี่แหละ ทุกครั้งที่ผมไปอีเวนต์
เฮ้ย เอางี้ดีกว่า
ครับผม
ให้พวกคุณคิดบทลงโทษเองดีกว่า ถ้าเกิดใครแพ้ทำอะไรดีบ้าง
ไม่เอาดีกว่า ไม่อยากไม่
มันเสี่ยงอะ
ดูเหมือนจะแพ้
ชัดเจนดีพี่ชอบป่ะดูชัดเจนมากไม่เอาไม่เอาเล่นตามเกมพอละ
ไม่เอาดีกว่า Gen Z มีความอิสระครับผม
ครับผม
ครับผมมัน True My Plan เลยครับ
ครับผม
นี่
เฮ้ยดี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 ผู้
โอเคมากผม
ผู้บริหารผมนั่งอยู่ตรงนี้พูดดังๆ
เอา True My Plan I love you มากๆเลยครับผม
อ๋อมาขอแผ่นป้ายของเรานะครับสิบแผ่นป้ายแล้วก็มาเริ่มต้น ใครเริ่มก่อนดีใครจะใส่หูฟังก่อน
เอาผมผมผมใส่หูฟังก่อนก็ได้ครับ
อ่าระวังผมเสียทรงนะฮะ
ผมต้องพูดใช่ไหมหรือว่า
ใช่
อ๋อพูด
คุณต้องพูดทำท่าก็ได้อะไรก็ได้
โอเค
อ่า
แล้วถ้า แล้วหมายถึงว่า
นี่ไงแล้วแล้ว
เขาต้องใส่ให้ถูก อันนี้คือคะแนนของเขาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
หรือคะแนนของผม
ไปไกลจังเลยอะ ไปตรงนี้ก็ได้โอเค ประมาณนี้ อ่ะโค้ชโค้ชจะยืนตรงนี้เลยเหรอ
ใช่เอาผมต้องอยู่ตรงไหนเลยครับ
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้จะได้ใกล้ๆหน่อยจะได้อ่านปากง่ายๆ
โอเคได้เลย
เรามีเวลาสามนาทีนะครับ เวลาจับขึ้นมาได้เลย
อ๋อ
อ่ะพร้อมแล้วแผ่นป้ายแรก มา อุ้ย
อุ้ยตก
คำนี้นะครับทุกคน
ตกหลุมรัก ตกหลุมรัก ตกหลุมรัก
ฮะ
ตกหลุมรัก
ตกหลุมรัก
เฮ้ยถูกต้องเออได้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 โอ้โห
ใช่ไหม
เฮ้ย
พัฒนาเหรอ
นิสัยไม่ดีอ่ะ
ฮะ
เล่น
เล่นเลนออนไลน์
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วนิดเดียว
ให้เลนออนไลน์
ดิ
เล่ให้เอิกโด
เฮ้ยเฮ้ย เอาลิ้นเก็บไปก่อน
เปลี่ยนนะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนนะ
แป๊บนึงเอามา
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
เล่นเกมออนไลน์
อะไร อะไรออนไลน์
เล่นเกม
เล่นเกม เล่นเกม
เออ
ออนไลน์
ออนไลน์
เออถูกต้องถูกต้องอ่ะต่อมา
เออ
โอ้โห
ผมหล่อมาก
ผมหล่อมาก
โอ้โห ไอเรื่องความหล่อนี่ไวเชียว
ไม่เป็นไรไม่ต้องชม ไม่ต้องไม่ต้องชม
เอาใจชม
ออก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ออกกำลังกาย ออกกำลัง
ออก กำลัง
กาย
กาย ออกกำลังกาย
เออ
ถูกต้อง เอาเหลือหนึ่งนาทีครึ่งนะ
พูดได้ไหม
พุทราไหม
พูดได้ไหม
อันนี้อันนี้
พุท
พูด
พูด
ได้ ไหม
ฮะ พูด
พูดได้ไหม
พูดได้ไหม
เออ
ถูกต้องถูกต้อง
พูดได้ไหม
แพ็กเกจ
ฮะ
แพ็กเกจ
แพ็กเกจ
เออ
ถูกต้องโอ้โหไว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 อ่ะ
My plan เลือกได้ My plan เลือกได้ My plan
อะไรวะ my
เออถูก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 
my
My plan plan
my plan
เลือกได้
เลือกได้
เฮ้ยถูกต้อง
เออ การเกงยีน
ฮะ
กางเกง
ชี้ได้ชี้ได้ชี้ได้
ยี
กางเกง
น
อ่ะดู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 
ยี
เออ
ยีน
เป๊ะเวอร์
ฮะ
เป๊ะเวอร์
เป๊ะเวอร์
อ่าสุดท้ายสุดท้าย
เออ
สามสิบวิ
ข้าวมันไก่
ห้าวมันไหล
ข้าวมันไก่
ห้าว ข้าวจัง
ข้าว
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 มัน
เฮ้ยเร็วเลย
มัน
ไก่
ไก่
เออ
ถูกถูกยัง
ข้าวมันไก่
เออถูกต้องเอาหมดเวลาเหลือเก้าวินาที
เออ เออแล้วเสร็จแล้ว
มันดังมากเลยเหรอ
ชิบจามี <laughs> ชู
แฟนๆช่วยได้นะแฟน
ตา มี
ช่วยทำท่าได้นะ
ตุ๊กตาหมี
เฮ้ยเฮ้ยเก่ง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 
เฮ้ยเวอร์ไปละ
เออเอออันนี้
พี่ลืมเปิดเพลงมาพี่ น้ำหอม
น้ำหอม
เฮ้ย
เฮ้ย ทำไมวะ
เก่งว่ะเก่งเก่ง
เฮ้ย
เอาดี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 
ดูสิ
ดูซีรีส์
เฮ้ย เฮ้ยมันเก่งเกินแล้ว เฮ้ย
เก่งเกินอะ
เปิดเพลงอยู่ปะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยบอส
เฮ้ย เก่งอะ
ป่าจาเลียนบาเลียนบาเลียนบาง
บันไดเลื่อน
บาง ได้เลือน
มึงไม่มึงว่ะ
เปลี่ยนนะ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 
เฮ้ย ดูปาก บันไดเลื่อน
ปั่นใจเรือนมึงเป็นคนอีสานมันเออ
เอ
ต้องต้องต้อง
อก็ดีได้เลยอินเตอร์อินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ต
เฮ้ย มันถูกโทนเกินนะ
วันนี้ยาก
เขินให้หน่อย
เฮ้ย อันนี้เห็นแล้ว อันนี้กูได้เห็นแล้ว
ได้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 เปลี่ยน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 
หัว หัว
หัว
ใจ
ใจ
เส้น เส้น
น่ากลัวว่ะ
หัวใจเส้น
หัวใจเต้น
เฮ้ย เวอร์เกินทำไมทำไมรู้วะ
ถูกแล้ว
Gen Z
Gen Z
มึงยังไม่ได้ดูปากมึงกูเลย
ดูอยู่ดูหางตา
อ๋อเหรอ
เรียกว่าเข้าใจ
ดูหางตาอยู่โธ่ดูปากอยู่
มันเหลืออีกข้อหนึ่งให้คุณคิดเลยคำอะไรก็ได้
ได้
เอาคิดมาเลยข่าวใดก็ได้พูดมา
เฮ้ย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 ไม่ได้ยินไม่ได้
เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ย พี่ปอเฮ้ยพี่ปอรู้เลย
เห็นไหม
เฮ้ย
พี่โกงอะไรทำตามกฎ
เฮ้ย คุณคุณไปเช็คดีว่าเขาว่าเขายังเปิดเพลงอยู่หรือเปล่า
ขี้โกงอะไรทำตามกฎด้วย เออมันเปิดอยู่อ่ะ
อะไรนะไม่ได้ยินเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะพี่
เดี๋ยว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 ผ่านมาแล้ว
เอาใหม่ใส่เข้าไปใหม่ อ่ะคำนี้เป็นคำที่ผมจะไม่พูดใส่ไม้นะ
ครับผม
โอเค แต่ผมจะบอกพี่ไว้ก่อนแล้วกัน
โอเค
อะไรนะอ๋อ
คำตอบคือ
อ่ะ เดี๋ยวแล้ว เกือบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้
พูดออกมา ฉันรู้ว่าแกพูดได้
เฮ้ยเมื่อกี้ได้อยู่เมื่อกี้ได้อยู่
พูดออกมา
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ชื่อทูเลือกได้ตามใจอยู่
เฮ้ยแต่ใกล้เคียง True d t a c 5G
เฮ้ย เก่งอะขอบคุณครับขอเสียงปรบมือด้วย
เออ
เมื่อกี้ถ้าเกิดโฟร์ทบอกว่าเลือกบทลงโทษคุณได้ลงโทษไปแล้วนะ
เอาก็ผมเลือกบทลงโทษไปแล้วพี่ที่ผมบอกพี่ไปไง